ก็จบไปสำหรับรถโชว์วันแรกนะคะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความสุขกลับไปไม่มากก็น้อย แต่ว่าถ้ามากจะดีใจมากๆ ก็พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสก็แวะมาหากันได้อีกค่ะ ยังมีงานอีกวันหนึ่ง วันนี้ก็กลับไปพักผ่อนเยอะๆ กินข้าวด้วย แล้วก็ อะไรอีกดีให้พูดความรู้สึกดีไหมสักคนสองคน
งั้นเริ่มจากน้องแชมพูเลยดีกว่า
อ้าว
รู้สึกยังไงบ้าง
หนูเหรอหนูก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอแฟนคลับเพราะว่าไม่ได้ออกรถโชว์นานแล้วไม่ได้แบบเต้นค่อนข้างที่จะสักพักหนึ่งเลย วันนี้ก็เลยแบบว่าใส่สุดมากๆพรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนเพลงไปอีกสักนิดหน่อย ก็ฝากมาดูพวกเราด้วยนะคะ
เอ็มม่าเอ็มม่า รู้สึกยังไงบ้างมาโรดโชว์ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่รถโชว์ครั้งแรกของปีนี้ซีนี้ด้วยค่ะก็ดีใจมากๆบางคนก็เพิ่งเคยมารถโชว์ด้วยกัน ใช่ มีความสุขค่ะ happy ดีใจที่ได้เจอทุกคนด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณมาก
เอ๊ะประมาณนี้แล้วเราเดินวนสักรอบไหมคะ
ได้เลย
โอเค
มาเลยทุกคน
โอเคค่ะ วันนี้ ก็เป็นโรดโชว์วันที่2ของพวกเราแล้วใช่ไหม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้การต้อนรับของพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่านี้จะเป็นคงเป็นโรดโชว์สุดท้ายในปีนี้แล้ว ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุน CGM48 มาโดยตลอดเลย ดีใจที่ได้เจอทุกคนตลอดทั้งปี ปีหน้าก็ยังอยากจะเจอกับทุกคนอยู่นะคะ ฝากพวกเราไปนานๆด้วยค่ะ
เย้
เย้ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาโรดโชว์ที่นี่นะคะของทั้งสองวันเลยเพราะว่าแบบว่าคนรู้สึกคนเยอะมากเนาะใช่ไหมรอบนี้แบบว่าดีใจที่เจอทุกคนเลยครับวันนี้ก็กลับบ้านปลอดภัยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
เย้
ยังไงปีนี้เราก็ยังมีอีกหนึ่งงานเนาะวันที่ 26 ธันวาคมยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าคิดถึงพวกเราหรือว่าคิดถึงเพื่อนๆของพวกเราก็สามารถมาได้รวมถึงปีหน้าด้วยก็จะมีกิจกรรมตลอดทั้งปีเลยยังไงก็ฝาก CGM48 ด้วยนะคะ เย้
เย้
เย้ ประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเดิน
ใช่ เดิน bye bye กัน
bye bye แฟนคลับกัน
ไปกันดีกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปวันครับ ไฟมันดับ
ออก เฮ้ยมันไม่เปิดอ่ะ ออกออกออก